แล้วก็สำหรับน้องๆที่กำลังหา ตังเติมเกมหรือว่าเที่ยวปีใหม่นะครับ ตอนนี้เพจจิ้ม แอนด์ เอ็ม Shop กำลังทำกิจกรรม โพสต์โปรโมทเพจลงในกลุ่ม ใครโพสต์โดนใจนะครับ โพสต์ถูกใจ ก็จะแจก ห้าร้อย บาทนะครับ กติกาก็มีอยู่ว่ากดคนที่โพสต์กดติดตามเพจนะครับ แล้วก็เวลาในการโพสต์ หนึ่งวันขึ้นไป แล้วก็ถ้าครบหนึ่งวันแล้วก็แคปส่งมาในแชทให้แอดดูได้เลยนะครับ ถ้าถูกใจก็ รับเลยครับ ห้าร้อย บาท เอาไว้เติมเกมเอาไว้เที่ยวปีใหม่นะครับ ตอนนี้กิจกรรม ในเพจนี้เยอะมากครับ ถ้าผู้ติดตามถึงเนี่ยผู้ติดตามถึง ห้าร้อย ก็จะมาลั่นวอนะครับ แถมยังจะ ลั่นวอ ทุกเทศกาลคำเตือนเพจนี้มีกิจกรรมลั่นวอทุกเทศกาลนะครับ ก็รีบโปรโมทกันนะครับ หมดเขตวันที่ เก้า ธันวานะครับ เราจะเริ่มแจกให้ กับผู้ที่โปรโมทโดนใจ ทุก